อันนี้ครับพี่เอ วันนี้พี่เอสอนอะไร
วิธีการแก้มวยล็อกคอครับ
มวยล็อกคอ ยังไงครับ ตี เอาไง แก้ไง แก้ไง อ๋อ วิธีอย่างนี้ เอาอีกที อีกทีครับ อีกที อีกที หลุดเลย ใช่ หลุด หลุดเลย อีกที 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 ล็อกอย่างนี้ ล็อกอย่างนี้ แล้วแก้ไง อ๋อ แก้อย่างนี้ อ๋อ หลุดเลย <laughs> โอ้ย หลุดอย่างนี้เลยเหรอพี่ โอ้โห เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองให้ปล้ำกับพี่เอ พี่เอแก้หน่อย แก้ดีเซลเล็กให้หน่อย เวลาเข้าในอ่ะ เวลาเข้าในอ่ะ แก้เข่าอ่ะ แก้เข่า ถ้าล็อกแน่นๆ ล็อกคอแน่นๆ เขาจะมีวิธีแก้ ยังไงอย่างเงี้ย ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ ต้องทำไงอ่ะ หลุดเลย <laughs>